เจอของใหญ่อีกแล้วนะครับวันนี้ จับโอ้เสียน้อยของเรางัดทั้งวันเลย <laughs> ปลาไหลเข้าครับ ตีไกลใช่ไหมตัวนี้ อืมตีพึ่งลอยเอาแล้วเจอของใหญ่กันแล้วครับ รอบค่ำเลยครับน้องเป็ดเล่นแล้วครับ นี่ เป็นปลาไหลรอลุ้นครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ใสสวยครับมารอบดึกครับผมนวลจันทร์ครับผม นี่ตัวที่รอตัวที่ตามหาก็เจอแล้วครับผมงานเมื่อคืนครับท่านผู้ชม เป็นสวาย นวลจันทร์ครับผม ก็ใสสวยอยู่ครับผม พอพอได้อยู่เมื่อคืนก็ คุ้มค่ายุงกัดอยู่ <laughs> มาเข้ากลางคืนครับผมวันสักสามทุ่มกว่า ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนะเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านครับผม ก็วันนี้มาพบกับผมเซียนแก้วโซกราวนะครับวันนี้เรามาที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม หมายวันนี้ที่เรามาก็จะเป็นวังวารีรีสอร์ทครับผม ก็จะเป็นรีสอร์ทห้องพักครับผม วันอาทิตย์ก็ กะหนึ่งก็ ห้าร้อยบาทครับผมวันอาทิตย์วันธรรมดาก็สี่ร้อยห้าสิบครับผม วันนี้ผมก็มาควงสองกะเลยครับผม ก็วันนี้ ก็มาตามหา <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับผมในช่วงนี้พายุมันเข้าก็หาที่พักหาที่ตกปลาแบบที่มีห้องพัก วันนี้ก็มาลงเรียบร้อยแล้วครับ แล้วครับห้าคัน สลับไม้ตรงนี้ก็ตามที่สอบถามมาก็ว่าจะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สกนวลจันทร์ ก็ว่ามีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันก็วันนี้มารอลุ้นกันว่าเซียนแก้วจะมีผลงานมาฝากนากันหรือเปล่าครับผม กับไม้สวยๆโอ้น้ำใสสวยมากเลยครับ ที่นี่ก็ ด้านที่พักก็จะเป็นห้องแอร์ครับที่นอนก็วันนี้เรามากันห้าคนครับผม ก็คิดว่าไปเท่าไหร่นะเก้าร้อยใช่ไหม อืมเก้าร้อยก็คนละสองร้อยกว่าบาท ก็จะมี อาหารเช้านะครับ ฟรีหนึ่งมื้อครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ เราลุ้นกันว่าเซียนแก้วจะมีผลงานมาฝากนากันกี่แต้มครับผม กับหมายใหม่ครับผม วังวารีรีสอร์ทครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม รอลุ้นกันเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะมีนานา นั่งตกอยู่หนึ่งท่านนะครับ ก็ของผมก็ลงไว้ตรงนี้นะครับห้าคัน มีกระตุกครับท่านผู้ชม กระตุกยังไม่อยู่ครับผม เอ้าอยู่แล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกเป็นตะเพียนครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชมไซส์เล็กๆนี่เขาเก็บเป็นตัวประกันก่อนครับผม นี่ครับท่านผู้ชม คือสภาพหมายของวังวารีรีสอร์ทครับผม เนื้อที่ก็ น่าจะห้าสิบไร่ได้ครับผม ที่โล่งกว้างเลยครับนี่โอ้โหสุดลูกหูลูกตา นี่ทางนี้ก็จะเป็นพวกห้องพักก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่
ต้องไปเงียบๆฝั่งทางนู้นมั้งเราอ่ะ
ลมลื่นดีครับผม รีสอร์ทและที่พักครับผม ตกปลาได้ครับไม่จำกัดคันครับผม ไม่ต้องชั่งออก นะท่านใดสนใจก็ search เข้ามาที่วังวารีรีสอร์ทครับผม ไปนู่นอีกไปนู่นอีก
เอาไปเอาไปเอา เอาที่ช้อนก่อน
ฮะ อ่าสวายมาครับผม งัดเลยงัดเลย นี่ ขึ้นมายก ยกขึ้น นี่ตัวแรกมาแล้วครับเป็นสวายไซแวน ฝีมือน้องเป็ดครับผม <laughs> ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งครับผม ก็ผมก็มาเช็คอินเมื่อตอนบ่ายโมงครับผมเข้ามาเมื่อบ่ายโมงก็ตอนนี้ตีไปก็ประมาณสองโมง สองชั่วโมงครึ่งครับผม ก็มีตะเพียนมาสามแต้มครับกับ ลูกสวายหนึ่งตัวครับผม ปลาขึ้นดีนะครับแต่ไม่กินครับกินห่างๆส่วนมากจะเป็นตะเพียน ก็น้องที่ น้าที่อยู่ข้างๆนั้นก็ เห็นงัดแต่ตะเพียนครับผม ส่วนของผมก็มาสามตัว <laughs> อาจจะเป็นจากฝนตกเมื่อคืนครับเห็นเขาบอกว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย มาถึงนี่ก็ยังยังแฉะๆอยู่ครับผม ก็มาลุ้นกันครับจากนี้ ก็ยังอยู่อีก หนึ่งคืนครับผมแล้วก็พรุ่งนี้อีก ครึ่งวันครับผมก็จะออกบ่ายโมงพรุ่งนี้ครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ปลามันก็ขึ้นดีแต่มันไม่กินเบ็ดเรา <laughs> ก็มารอลุ้นกันครับผมยังไงก็ฝาก ติดตามและชมเป็นกำลังใจกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยครับผม อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะอัพโหลดลง YouTube ครับจะได้ชมคลิปของเราก่อนใครครับผม ครับมารอรอลุ้นกันต่อครับผมว่าจะมีผลงานมาเพิ่มหรือเปล่าครับผม ในใจก็อยากอยากเจอปลานิลนะครับตั้งแต่ตกปลายังไม่เคยเจอนวลจันทร์ครับผม แต่ว่าที่นี่นวลจันทร์เยอะก็ อยากเจอนวลจันทร์อยู่ครับผม มารอลุ้นกันครับว่าเราจะหาตัวเจอหรือเปล่าครับผม ไซส์เดียวกันหมดเลยท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีเกินกันเลยครับผม <laughs> กินไม่ดูคันเลย อีกหนึ่งแต้มมาท่านผู้ชม โอ้ย ใส่ต้องทอดแก้มเบียร์แล้วใส่เนี่ย มาแล้วครับ นี่ของน้าข้างๆครับผม ปลาอะไรโอ้นวลจันทร์นี่ เจอตัวแล้วครับแต่ไม่ใช่ของผม <laughs> โอ้นวลจันทร์ใสสวยเลยครับ มาทีหลังดังกว่านะ <laughs> มาแป๊บเดียวได้ตัวแล้วครับ
จะลื่นแต่ก็ไม่ใช่
ระวังนะครับ อาหันไว้หน่อยครับ นี่ โอ้สวยเลยครับตัวนี้ ใส่โลได้เลยครับผมนี่ อ่ะหันมาสวย
ติดอะไรวะ
ใส่โลได้ครับตัวนี้ นี่เหยื่อเหยื่ออะไรครับ
ผมผสมมั่ว
<laughs> ไม่มีสูตรตายตัวครับผม
มันมีทั้งไอ้มะขวิดมีทั้ง ไอ้
ไผ่เขียว สวยเลยตัวนี้ แล้วก็หาเจอนวลจันทร์ครับผม แต่ว่าไม่ใช่ของเรา <laughs> นี่สวยงามสุดยอดครับผม
ครับ
ตะเพียนสายทอดไม้แล้วท่านผู้ชม ฝีมือน้องเป็ดอีกแล้ว วันนี้เซียนแก้วยังแห้วอยู่เลย นะครับ รอบค่ำนะครับน้องเป็ดเล่นแล้วครับ นี่ เป็นปลาไหลรอลุ้นครับผม อ๋อสวิงได้ใช้งานแล้ววันนี้ <laughs> หลังจากไม่ได้ใช้งานมานานครับสวิง <laughs> ลายไหนเข้าลายไหน นี่ครับท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งแต้มครับผมเป็นสวายครับผม สายสวยๆฝีมือเขาเราเท่ <laughs> หนาข้างๆก็งัดอีกแล้วครับผม <laughs> ถ่ายแต่ของเขาพอของตัวเองไม่ต้องถ่ายแล้ว สวายป่ะพี่
ไม่แน่ใจครับ มีน้ำหนักอยู่คงยังไม่ใช่ปลาตะเพียนแล้ว
มีไซส์ครับมีไซส์
โอ้ เอาสลัดหัวออกพอดี โอเคเข้าไปลง ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งแต้ม นี่ครับ นี่ก็มาจากคลองทวีวัฒนาครับผม <laughs> หมู่บ้านเศรษฐกิจครับผมนี่ โอ้สายสวยเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม สายสวยๆครับผม มารอบสองทุ่มกว่าแล้วครับผม ก็เมื่อกี้ไปกินข้าวก็มีน้าวิ่งมางัดให้ไม่ทันครับผมมีตัวหนึ่งก็ดึงจนคันโค้งเหมือนกัน วันนี้ก็กินเป็นกินตะกร้อครับผม เกี่ยวติงด้วยนมปังฟาร์มเฮาส์ครับผม สุดยอด โอ้หาเจอแล้ว <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานของเราคืนนี้ครับผม ก็เป็นสวายสามตัวครับผมตรงนั้นก็เป็นตะเพียน สายแว้นครับผม สวยงามครับ นี่ครับท่านผู้ชม สายสวยครับมารอบเดิมครับผมนวลจันทร์ครับผม นี่ตัวที่รอตัวที่ตามหาก็เจอแล้วครับผม นี่นวลจันทร์ตัวแรกของช่องเลยครับผม สายสวยๆครับผมสุดยอด <laughs> ขอบคุณน้าด้วยนะครับเมื่อกี้ที่มาช่วยตักครับผมตัวนี้ก็ไซส์โลกว่าก็ กินเบ็ดชินุเบอร์สามครับตัวเล็กนิดเดียว
ตามตามคอยนวลมาตั้งนานแล้ว
<laughs> ตามหาตั้งนานครับผมนี่มาแล้วน้องนวล
น้องนวล
นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> แต้มแรกเป็นตะเพียนไม้แล้วครับผม <laughs> พยายามตีหนีไซนี้ครับ <laughs> ก็หนีไม่พ้นครับผม ก็เป็นแต้มแรกช่วงเช้าๆครับผม ใสสวยๆอยู่ครับผม ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนะ ช่วงเช้าอีกครั้งนะครับผม ก็เมื่อคืนเราก็ลุยกันถึง ห้าทุ่มครับผมก็ได้สายสวยๆมาจะเป็นสวายกับยี่สกไอ้สวายกับนวลจันทร์ครับผม ไซโลกว่าครับผม ก็ ส่วนถึงห้าทุ่มครับผมทำเมื่อคืนเมื่อคืนก็ยุงเยอะหน่อยก็หนีครับ <laughs> ก็มา ลุยกันตอนเช้าต่อครับถึงบ่ายโมงครับผมวันนี้ก็ มีเวลาอีกครึ่งวันครับผม ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ฝนตกโอ้โห <laughs> มาแต่มาแต่ตีสามเลยครับ <laughs> ฝนตกเริ่มตกมาตั้งแต่ตีสามแล้วก็ตกปล่อยๆมาจนถึงตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับผม ก็ยังตกอยู่ยังลินๆอยู่ครับผมกับบรรยากาศหนาวๆโอ้โห ได้เหล้าขาวสักสองสามโบกนี่สุดยอดเลย <laughs> ก็มาเราลุ้นกันครับผม ว่าเราครึ่งวันนี้เราจะมีผลงานมาเพิ่มหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานเมื่อคืนครับผม ผลงานเมื่อคืนครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นสวาย กับนวลจันทร์ครับผม ก็ใสสวยอยู่ครับผม ก็พอได้อยู่เมื่อคืนก็ <laughs> คุ้มค่ายุงกัดอยู่ <laughs> มาเข้ากลางคืนครับผมประมาณสักสามทุ่มกว่า โอ้นินมาแล้ว <laughs> โอ้หาเจอแล้วปลานิน <laughs> ดิ่งแสลงเลย <laughs> สายทอดกรอบ แต้มแรกที่หาเจอครับเป็นปลานินครับผม เช้าเมื่อเช้าก็ได้ตะเพียนไปตัวหนึ่งครับผมนี่แต้มสองก็เป็นปลานินครับผมในรอบเช้าครับผม หมายหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม โอ้โดน ฝูงตะเพียน ฝูงตะเพียนถล่มอีกแล้ว <laughs> กวนแต่เช้าเลย
ฮัลโหลครับ ครับ ได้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  กลับได้เลยครับครับครับ ครับครับ เมื่อกี้ก็โทรหาแกอยู่ ครับครับเมื่อกี้ก็โทรหาแกอยู่เดี๋ยวใต้ผมเข้าไป ครับผมครับครับ
นี่ครับท่านผู้ชม หมายหนึ่งแต้มครับเป็นปลานิลครับผม กินมันหมูหมักครับผมเนี่ย
ใส่ลงใส่ลง
<laughs> แต้มครับท่านผู้ชม ตะเพียนอีกแล้วครับผม <laughs> แต้มครับท่านผู้ชม ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับผม <laughs> ตะเพียนสายสวยครับผมเหลือนิดเดียวเจ้าจะหลุดแล้วครับ <laughs> สุดยอด ตีไกลใช่ไหมตัวนี้ อืมตัวทุ่นลอยเอาแล้วเจอของใหญ่แล้วครับ
ว่า หนูว่านวลจันทร์
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูเอาคันหนูไปตกตรงนี้ด้วย อยากตกมาก เดี๋ยวใครจะไว้ตรงนู้นด้วย
นี่ครับสวยงามเลยครับเป็นสวายเมื่อกี้ เห็นนาเขาวิ่งก็วิ่งตามมาเลย
ครับ
สายสวยๆครับผม จัดดูเสียน้อยของเรางัดทั้งวันเลย
ปลาเล็กด้วย
ตะเพียนน่าจะเป็นตะเพียน นี่มาหันมา หันมานี่อายุขึ้น นี่สายสวยๆครับงัดทั้งวันเลยตะเพียนใส่นี่ เจอของใหญ่อีกแล้วอ่ะ เจอของใหญ่อีกแล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โห นวลจันทร์สายสวยมาอีกแล้วครับผม สายนี้ก็ลงร่วมโลได้ครับผม ป่าเขาเราเท่ ก็ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาตกปลา ก็วันนี้เรามากันที่ วังวารีรีสอร์ทครับผมก็จะเป็นแบบรีสอร์ทแล้วก็ เป็นที่พักแล้วก็มีบ่อให้ตกปลาครับผม ก็วันนี้ผลงานของเราก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ถึง อุปสรรคของเราก็คือพายุครับเจอพายุเข้า <laughs> ทั้งฝนทั้งลม แต่ก็ยังมีแต้มมาฝากนานาครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับหากว่าท่านชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยครับผม ส่วนทริปหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยครับผม สำหรับทริปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานปลารวมของเราวันนี้ครับผม ก็จะมีนี่ครับที่ปลาที่เราตามหานะครับเพิ่งไต่ตัวเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตกปลามาครับนี่คือนวลจันทร์ครับผม กับสวายไซส์มินิครับผมไซส์โลก็มีครับผม นั้นก็จะเป็นตะเพียนเป็นปลานิลครับผม
ปลาตะเพียนไม่ตายเลยเหรอ
ก็มีตายมาก